ผู้หญิงที่ไม่ได้กลับบ้านมานานเพราะต้องไปทำงานที่ต่างอำเภอ แต่พอเธอกลับบ้านในคืนแรก เธอก็ได้พบเจอกับเพื่อนบ้านที่สนิท มานั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านของเขา ก่อนจะเกิดเหตุฆาตกรรมที่น่าสยดสยอง ซึ่งเหตุการณ์นี้เอง ทำให้เธอหมดสติ จนต้องตกลงมาชั้นสองของบ้านเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด กับเรื่องที่มีชื่อว่า คืนแรกที่กลับบ้าน
นินทาผี
ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณน้อง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน คุณน้องอาศัยอยู่ในจังหวัดลพบุรี พื้นที่บ้านของเธอจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ไกลจากตัวเมืองหลายกิโล หลังจากที่คุณน้องเรียนจบ เธอก็ได้งานทำอยู่ในตัวเมือง ทำให้เธอต้องหาหอพักอยู่แถวนั้น เพราะถ้าจะเดินทางกลับบ้านก็ใช้เวลานาน และทางก็ค่อนข้างจะเปลี่ยว กว่าเธอจะเลิกงานแต่ละครั้งก็ค่อนข้างเย็นมากแล้ว คุณน้องได้ใช้ชีวิตอยู่ในตัวเมืองสักพักใหญ่ ซึ่งเธอจะกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่บ้าง 1-2 เดือนครั้ง ด้วยความที่ไม่ค่อยได้กลับ ทำให้เธอไม่ค่อยรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านสักเท่าไหร่ ว่าใครแต่งงานหรือมีใครในหมู่บ้านเสียชีวิต จนวันหนึ่งตรงกับวันศุกร์ และเธอก็ได้หยุดยาวไปจนถึงวันจันทร์ คุณน้องเลยตัดสินใจขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เธอออกจากที่ห้องพักประมาณ 6 โมงเย็น กว่าจะเดินทางถึงบ้านก็ประมาณ 2 ทุ่ม แต่ตอนนั้นพ่อกับแม่เธอก็ยังไม่นอน ได้เตรียมกับข้าวไว้ให้ ลักษณะบ้านของคุณน้องจะเป็นบ้าน2ชั้น ข้างล่างเป็นปูน ข้างบนเป็นไม้ ถัดจากบ้านของคุณน้องไปก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านที่เธอค่อนข้างสนิท และก็จะมีซอยเล็กๆสำหรับพอให้รถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปมา พอมาถึงบ้าน คุณน้องก็รีบเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ลงมาทานข้าวกับพ่อแม่ เวลาผ่านไปจนถึง 4 ทุ่ม ด้วยความที่เป็นบ้านนอก คนในหมู่บ้านจะเข้านอนค่อนข้างไว ทำให้บริเวณบ้านตอนนี้ค่อนข้างเงียบและก็มืดสนิท แทบไม่มีบ้านหลังไหนที่เปิดไฟอยู่ คุณน้องได้ขึ้นไปที่ห้องนอนของเธอที่ชั้น2 ตั้งใจว่าจะรีบเข้านอน เพราะเธอเองก็เพลียจากการทำงานและขับรถมาพอสมควร ลักษณะห้องของคุณน้องจะเป็นห้องกว้างๆ มีหน้าต่างบานไม้อยู่ทั้งซ้ายและขวาของห้อง ส่วนเตียงของคุณน้องจะอยู่ชิดกับหน้าต่างด้านขวา เมื่อก่อนเธอมักจะมานั่งเล่นริมหน้าต่างแล้วก็มองไปข้างนอก เพราะตัวหน้าต่างห้องของเธอจะค่อนข้างเตี้ย ถ้าเธอนั่งอยู่บนเตียงขอบหน้าต่างก็จะอยู่ระดับเดียวกับคางของเธอพอดี คุณน้องเดินไปเปิดหน้าต่างทุกบานเอาไว้เพื่อให้ลมพัดเข้ามาข้างในห้อง เพราะเธอไม่ชอบนอนเปิดพัดลม หลังจากที่เข้านอนไปได้สักพัก ระหว่างที่กำลังเคลิ้มๆจะหลับ อยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ด้านนอก ตอนแรกเธอก็ไม่สนใจ แต่เสียงร้องนั้นก็ยังคงร้องไม่หยุด เป็นเสียงสะอื้นเบาๆอยู่ที่ลำคอ คุณน้องค่อยๆลุกขึ้นเพื่อจะดูว่าใครมาร้องไห้เวลานี้ หลังจากที่เธอมองผ่านหน้าต่างห้องนอนไป ก็เห็นว่าข้างๆบ้านของเธอมีผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังนั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้านแล้วก็ร้องไห้อยู่คนเดียว คุณน้องพยายามจ้องมองชัดๆก็เห็นว่าคนที่กำลังร้องไห้อยู่คือพี่ฝนเพื่อนบ้านของเธอเอง เมื่อก่อนคุณน้องกับพี่ฝนค่อนข้างสนิทกันมาก พี่ฝนจะอายุมากกว่าเธอ1 ปี ตอนเด็กๆทั้งสองคนมักจะเล่นด้วยกันบ่อยๆด้วยความที่บ้านติดกัน แต่หลังจากเรียนจบ พี่ฝนก็ได้สามีอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ห่างออกไปประมาณ2 กิโล พอพี่ฝนแต่งงานก็ได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านผู้ชาย และตั้งแต่ตอนนั้นคุณน้องก็ไม่เคยได้ติดต่อพี่ฝนมาอีก ด้วยความที่หน้าบ้านของพี่ฝน จะหันตรงมากับที่บ้านของคุณน้องพอดีทำให้เธอเห็นตัวพี่ฝนได้ค่อนข้างชัด พี่ฝนยังคงร้องไห้อยู่แบบนั้น คุณน้องก็คิดในใจว่าดึกขนาดนี้แล้ว ทำไมพี่ฝนมานั่งร้องไห้แบบนี้ได้ แล้วร้องตั้งนานทำไมพ่อกับแม่พี่ฝนถึงไม่เปิดประตูออกมาดู คุณน้องนั่งมองพี่ฝนอยู่สักพักก็ยังไม่มีวี่แววว่าเธอจะลุกไปไหน ด้วยความเป็นห่วงคุณน้องเลยตะโกนออกไปจากทางหน้าต่างเลยว่า พี่ฝน พี่ฝน พี่มานั่งร้องไห้อะไรตรงนี้ พอพูดจบเหมือนพี่ฝนจะได้ยิน เธอค่อยๆหันหน้ามาหาคุณน้องช้าๆแต่ก็หันมาได้แค่ครึ่งหน้า สายตาของพี่ฝนค่อยๆเหลือบมามองคุณน้องก่อนที่เธอจะหันหลังกลับไปร้องไห้ต่อ เหมือนไม่ได้สนใจสิ่งที่คุณน้องพูด คุณน้องคิดในใจว่าทำไมถึงถามแล้วก็ไม่ตอบ เธอตัดสินใจเดินลงมาจากบ้านแล้วก็ข้ามไปที่บ้านของพี่ฝน ในบ้านนอกตอนนั้นแต่ละบ้านจะไม่มีรั้วมีเพียงพื้นที่โล่งๆหน้าบ้าน ที่สามารถเดินเข้าออกในพื้นที่บ้านได้ง่ายๆคุณน้องค่อยๆเดินไปที่แคร่หน้าบ้านแล้วก็ไปจับที่แขนพี่ฝน พร้อมกับถามว่า พี่ฝน พี่มาร้องไห้ทำไมตรงนี้ แล้วพ่อแม่พี่ไม่อยู่บ้านเหรอ ทำไมถึงไม่มาดูพี่ แล้วพี่ทำไมไม่ตะโกนเรียกพ่อกับแม่ พี่ฝนหันหน้ามามองคุณน้อง ตอนนี้น้ำตาเธอยังคงไหลไม่หยุดเธอพูดกับคุณน้องไปด้วยร้องไห้ไปด้วย พี่ฝนบอกว่า พี่หนีแฟนมา คุณน้องก็ถามกลับไปว่าพี่หนีมาทำไมทะเลาะกันเหรอ พี่ฝนก็ตอบกลับมาว่าใช่ แฟนพี่เขาจับได้ว่าพี่แอบคุยกับผู้ชายอีกคน ก่อนหน้านี้แฟนพี่เขาดูโกรธมากๆและเขาก็ทุบตีพี่ พี่กลัวเลยวิ่งมาจากที่นั่นจนมาถึงหน้าบ้านรองเท้าก็ไม่ได้ใส่ พอคุณน้องได้ยินแบบนั้นเธอก็ถามกลับไปอีกว่า แล้วทำไมพี่ไม่เข้าบ้าน คุณฝนบอกว่าเธอไม่กล้าเข้า เพราะกลัวว่าพ่อแม่จะด่าเอา แล้วเธอก็พูดขึ้นมาอีกว่า เดี๋ยวแฟนพี่ก็ตามมาแล้ว ก่อนหน้านี้เขาก็ถือมีดไล่พี่ คุณน้องเริ่มคิดในใจแล้วว่า ถ้าปล่อยพี่ฝนไว้หน้าบ้านแบบนี้ แล้วแฟนพี่ฝนมาเจอ ต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆเธอถามพี่ฝนว่าแล้วแฟนพี่รู้ไหมว่าพี่วิ่งหนีมาที่นี่ พี่ฝนก็บอกว่าเขาต้องรู้อยู่แล้ว ถ้าพี่จะหนีก็ไม่มีที่ไหนที่พี่จะหนีไปได้นอกจากบ้านพ่อกับแม่พี่ คุณน้องคิดอะไรได้บางอย่างเธอเขย่าแขนพี่ฝนแล้วก็บอกว่า ถ้าเป็นแบบนั้น พี่มาหลบที่บ้านของน้องดีกว่า รับรองแฟนพี่ไม่รู้แน่ๆเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าน้องกลับมาที่บ้าน จากนั้นเธอก็ดึงแขนพี่ฝนเพื่อจะพาพี่ฝนเข้าไปข้างในบ้าน ซึ่งตอนนั้นพี่ฝนก็ยังไม่ได้ลุกขึ้น เธอหันมาถามย้ำอีกว่า พี่จะเข้าไปที่บ้านน้องได้จริงๆเหรอ คุณน้องก็บอกว่าได้ทำไมจะเข้ามาไม่ได้ พ่อกับแม่น้องก็หลับกันหมดแล้ว พี่ฝนพูดต่ออีกว่า พี่เข้าไปได้จริงๆใช่ไหม พี่ไม่อยากเข้ามายุ่ง เพราะมันจะทำให้ทุกคนเปลี่ยนไปนะ คุณน้องก็เริ่มงงๆกับสิ่งที่พี่ฝนพูด เธอเลยบอกว่าใครจะว่าอะไรพี่ พี่รีบตามมาเถอะ เดี๋ยวแฟนพี่มาเห็นก่อน แล้วคุณน้องก็ได้ดึงแขนให้พี่ฝนลุกขึ้น พร้อมกับจูงมือเธอให้ขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้าน ภายในห้องตอนนี้ค่อนข้างมืด มีเพียงแสงจากพระอาทิตย์ส่องเข้ามา คุณน้องเองก็ไม่กล้าเปิดไฟ กลัวว่าแฟนพี่ฝนจะเข้ามาแล้วรู้ว่าเธอจะหนีมาอยู่ที่นี่ เพราะบ้านหลังอื่นก็ดับไฟกันหมดแล้ว พอเข้ามาในห้อง พี่ฝนก็เข้ามานั่งอยู่ที่ปลายเตียง ส่วนคุณน้องก็มานั่งอยู่ที่ริมหน้าต่างเหมือนเดิม เวลาผ่านไปไม่ถึง3 นาที ก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์แฟนพี่ฝนขับมาจากหน้าหมู่บ้านไกลๆ พอมาถึงบ้านพี่ฝน เขาก็จอดรถแล้วก็รีบลงมา ดูท่าทางเขาตอนนี้ค่อนข้างโมโหมากๆ เขาเดินมายืนที่หน้าประตูบ้านพี่ฝน พร้อมกับตะโกนเรียกพี่ฝนเสียงดังลั่นหมู่บ้าน อีฝน มึงออกมา มึงลงมาจากบ้านเดี๋ยวนี้ แฟนพี่ฝนยังคงตะโกนเรียกพี่ฝนอยู่หน้าบ้านอย่างนั้น คุณน้องเองก็คิดในใจว่าทำไมไม่เห็นมีชาวบ้านคนอื่นๆเปิดประตูมาดูบ้างทั้งๆที่เสียงตะโกนก็ดังลั่นซะขนาดนั้น แต่เธอก็คิดว่าชาวบ้านคนอื่นๆ ก็คงไม่อยากเข้ามายุ่งเรื่องของผัวเมีย แฟนพี่ฝนเริ่มโมโห เขาทุบประตูบ้านเสียงดังพร้อมกับตะโกนเรียกพี่ฝน จนสุดท้าย พ่อกับแม่พี่ฝนก็ออกมาเปิดประตูหน้าบ้าน ทั้งพ่อและแม่เองก็ดูเหมือนจะโมโหเหมือนกันที่ถูกแฟนพี่ฝนมารบกวนกลางดึก แฟนพี่ฝนพูดขึ้นมาว่า ไปตามอีฝนมาเดี๋ยวนี้ เขาตะคอกใส่พ่อแม่เสียงดัง แต่พ่อกับแม่ก็บอกว่า ฝนมันไม่ได้มาที่นี่ มึงมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะพวกกูจะนอน แฟนพี่ฝนยังคงไม่เชื่อเขาตะคอกใส่พ่อแม่เสียงดัง พ่อกับแม่รู้ไหม ว่าลูกพ่อมันทำอะไรให้ผม มันไปมีชู้ มันไปคุยกับผู้ชายคนอื่น มันสวมเขาให้ผม พูดจบเขาก็ตะโกนด่าพี่ฝนเป็นคำหยาบคายแล้วก็พูดมาว่า ไปเรียกมันมาเดี๋ยวนี้ อีฝน มึงจะไม่ออกมาใช่ไหมอีฝน ถ้ามึงไม่ออกมา กูจะยิงพ่อแม่มึงให้ตายตรงนี้ พอพูดจบเขาก็หยิบปืนกระบอกหนึ่งออกมาจากกางเกง คุณน้องเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง ตอนนั้นคุณน้องเองก็เริ่มกลัวเพราะเหตุการณ์เหมือนจะเริ่มบานปลาย แฟนพี่ฝนเอาปืนมาจ่อที่หน้าพ่อกำลังทำท่าจะยิง แล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆก็มีผู้หญิงคนนึงเปิดประตูบ้านออกมา แล้วก็วิ่งเข้าไปจับปืนแฟนพี่ฝน ทำให้ปืนลั่นขึ้นไปบนฟ้าหนึ่งนัด คุณน้องถึงกับสะดุ้งเพราะเสียงปืน แต่ที่เธอตกใจไปมากกว่านั้นก็คือ คนที่วิ่งไปจับปืนไว้ก็คือพี่ฝน เธอถึงกับทำอะไรไม่ถูก หันหลังกลับเข้าไปในห้องก็ยังเห็นร่างพี่ฝนนั่งร้องไห้อยู่ แล้วข้างนอกเป็นใคร คนไหนคือพี่ฝนตัวจริง คุณน้องเริ่มสับสนไปหมด เธอหันสลับไปมาระหว่างข้างนอกที่กำลังชุลมุนและพี่ฝนที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่ปลายเตียง แล้วอยู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้นมาอีกนัด คุณน้องรีบหันกลับไปมองทันที ปรากฏว่าตอนนี้แฟนพี่ฝนยิงปืนไปที่กลางอกของพี่ฝนหนึ่งนัดจนพี่ฝนล้มลง จากนั้นเขาก็เล็งไปที่พ่อแม่ แล้วก็ยิงไปที่พ่อหนึ่งนัด พร้อมกับยิงไปที่แม่อีกหนึ่งนัด คุณน้องเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง ตัวเธอแข็งไปหมดขยับไม่ได้ จะร้องก็ร้องไม่ออกกลัวว่าแฟนพี่ฝนจะได้ยิน แล้วแฟนพี่ฝนก็เดินตรงไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของเขา เขานั่งร้องไห้อยู่บนมอเตอร์ไซค์อยู่สักพัก ก่อนที่เขาจะเอาปืนกรอกปากแล้วก็ยิงตัวตายในตอนนั้นเลย พอเสียงปืนนัดสุดท้ายดังขึ้น ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คุณน้องช็อกแล้วก็หมดสติไป เธอตื่นขึ้นมาอีกทีตอนเช้าที่โรงพยาบาล มีพ่อและแม่มานอนเฝ้า คุณน้องรู้สึกปวดตัวไปหมด ขาก็ถูกดามเหล็กเอาไว้ เหมือนแขนของเธอเองก็หักไปหลายท่อน คุณน้องยังคงอยู่ในอาการตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น และเธอเองก็ไม่รู้ว่าเธอมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แม่พยายามเข้ามาถามคุณน้องว่าเกิดอะไรขึ้น ไปเจออะไรมา ซึ่งกว่าคุณน้องจะตั้งสติแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังได้ ก็หลังจากเธอได้นอนพักโรงพยาบาลไปเกือบ2 วัน เธอเริ่มเล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง แม่ถึงกับตกใจ แล้วก็บอกคุณน้องไปว่า ฝนเสียไปแล้วนะลูก เสียไปตั้ง2 เดือนกว่าแล้ว แล้วที่บ้านหลังนั้น ทั้งพ่อ แม่ และแฟนของฝน ต่างก็ตายกันหมดทั้งบ้าน ซึ่งเหตุการณ์ที่ตายก็เป็นเหมือนกับที่คุณน้องเจอมาทั้งหมด แม่เล่าให้ฟังว่าพี่ฝนหนีกลับมาที่บ้าน หลังจากที่แฟนจับได้ว่าเธอมีชู้ ก่อนจะตามมายิงเธอที่บ้าน และก็ฆ่าตัวตายตาม ซึ่งตอนนี้ที่บ้านหลังนั้นก็ได้ถูกทุบทิ้งไปแล้ว มีเพียงเศษปูนที่หลงเหลือไว้ คุณน้องได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออก เพราะสิ่งที่เธอเห็นเมื่อคืน คือบ้านทั้งหลังก็ยังอยู่ปกติ พอเธอถามแม่ว่าทำไมเธอถึงมานอนที่โรงพยาบาลได้ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ แม่ก็บอกว่าในคืนนั้น แม่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหล่นลงมาที่พื้นด้านล่างข้างๆบ้าน พ่อกับแม่ได้ยินก็เลยรีบตื่นขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปดู แล้วก็เห็นว่าคุณน้องได้หล่นมาจากหน้าต่างชั้น2ของบ้าน พ่อเลยรีบขับรถพาไปส่งที่โรงพยาบาล ซึ่งคุณน้องเองก็ไม่รู้ว่าเธอหล่นมาได้ยังไง หลังจากที่เธอรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จ หมอก็ให้เธอเดินทางกลับบ้านได้ ซึ่งพอเธอไปถึงบ้าน ก็เห็นว่าบ้านของพี่ฝนถูกทุบทิ้งไปแล้วจริงๆ พ่อกับแม่ถึงกับต้องนิมนต์พระมาทำบุญใหญ่ที่บ้าน เพราะจากที่คุณน้องเล่า แม่บอกว่าเธอได้ไปเชิญชวนวิญญาณให้เข้ามาในบ้าน มันเป็นการเปลี่ยนวิถีของวิญญาณ จากที่วิญญาณจะต้องรับกรรมแบบนั้นไปเรื่อยๆ มันถูกเปลี่ยนเพราะคุณน้องเชิญเข้ามา ซึ่งหลังจากที่ทำบุญใหญ่ที่บ้านครั้งนั้น ที่บ้านก็ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆอีกเลย และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณน้องได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ